นี่ดูนะคะตบเอาทรายออกหน่อยนะคะ
ต่อให้
ดินออกหน่อย ยิ้มหน่อยสิ นี่
นอยกอดอะไร
ขนมปังหน้าแตก
ไหน
นี่ ติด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  สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เรามาหานะคะ วันนี้จะหนาวกว่าเมื่อวานนะคะ ที่นี่มาปุ๊บเจอเลยนะคะ นี่เจอแล้วเห็นไหมคะ ลงทุนซื้อใหม่เลยนะนี่ เมื่อวาน ดู โอ้บอกแฝดแล้วนี่ สวยคักๆ นี่ไม่แฝดแล้วค่ะ บางทีมันมีเห็ดแฝดนะคะ นี่ดูดอกนี้นะคะ บานใหญ่สวยมาก นี่อยู่ในรู2ดอกนะคะอ่ะ เก็บจัดไป จัดไป นี่เดิน1นาทีนะคะ1นาที นี่ไปต่ออันนู้นใช่ไหมหนูลองเดินดิ
ใช่ เอาเลย
ใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่บูมแบบนี้นะคะ ดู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 ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเปิด เอา อ้าใช่จริงๆด้วย จ้าเอ๋พี่น้องจ้าเอ๋มากลับบ้านพร้อมกันจ้า นี่นะคะ สวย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  เอาเก็บตรงนี้ด้วยเขามาแล้วไปแล้ว แยบด้วยไปดู แย่ นี่ นะคะ นี่ เย้ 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 เสื้อแดงเหมือนเดิม เสื้อม่วงนี้เป็นคนจีนนะคะ เขามาร่วมสนุกด้วยเขามาอุ้ย นี่นะคะดูกลุ่มเดียว กลุ่มเดียวปีนี้หมานหมาน นี่นะคะ กลุ่มเดียว ว้าว
Big one.
บิ๊ก
Big big.
เวลามันเจอ นู่นอีกดอกนู่น
Big big. 好兴奋！
ยา
ไหนดูสิอาเทียบหน้าดูสิ
One,
อาเทียบหน้าดูสิ
yeah.
นี่ โอ้โห
นี่เหรอ
โห
哇，好多好多
นี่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  ว้าว
，big one, this big.
ดูกันดินี่โอ้โห นี่
นี่ไม่สวยเท่าอันนี้
เย้
แล้วหนูถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวหนูถ่ายรูปไอ้ตัวสามดอก
เดี๋ยวเราต้องหาข้างๆนี้สิ
มันจะอยู่ถ้ามันเจอเป็นกลุ่มจริงๆ
เหรอพี่ปู อย่างนี้นะคะอยู่ต่อกันยาวๆเลยสนุกมากนะคะถ้าเจอแบบนี้ถ้าไม่สนุกก็เหี่ยวนิด <laughs> นี่ไปเดี๋ยวหากันต่อวันนี้เป็นวันที่2นะคะสนุกมากสนุกมากลูกค่ะดิ
กลับบ้านเลยวะ One 1 2 3 4 5.
แย่
เอาไว้ถ้าเจออย่างนี้พี่ไปซื้อ license เพิ่มอีกวันหนึ่งเลย
นี่นะคะใส่ลงไปในนี้เลยอันนี้คือ5 นาทีเหมือนเดิมนะคะ
5 นาที
เยอะมากคนเดียวนะนี่คนเดียวไป ไปกันต่อค่ะ นี่นะคะดูเห็นไหมมันจะมีรอยแตกเล็กๆแบบนี้นะคะ รอยเหมือนขนมปังหน้าแตกแบบนี้นะ เจก็ไม่ได้ผู้รู้นะตุ้ยบอกมาอีกทีหนึ่งตุ้ยเก่งนะคะเราก็ลองดิกดูมีไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมคนอะไรจะเก่งอะไรปานนี้เนาะ นี่เบอร์ดีด้วยนะคะอยู่ลึกนี่ นี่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 โอ้โหสองดอกสองดอก ลึกค่ะ
มันเป็นดินทรายมันอยู่ใต้ดินทรายพี่มันเงานิดเดียวเองอะ เป็นเงาเงา
ตุ้ยอาจัดการดิกลัวหัก กลัว number สวยๆจะหัก ต้องใช้ shovel นะคะ นี่ this is be number one right this yeah number one yeah
รู้ไหมเจอเซอร์ไพรส์อะไรอีก
เจออะไรมีอีก have more yeah
แต่เล็ก เล็ก
โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ไม่เอาเล็กนิดเดียวเอง
ตุ้ยบอกฉันจำที่ได้แล้ว
แฝดแฝดแฝด
เอ้ยเห็ดแฝดเห็ดแฝดค่ะเฮ้ย
แฝด เฮ้
เย้ yeah big one too โอ้ยคนจีนก็เก่งนะนี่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  yeah yeah นี่นี่คนจีนก็เก่งนี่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 You show me it's a mine yeah
เราบอกว่าเราไปไม่ทันเพราะว่าเราไม่มีรถ เราต้องรอเพื่อนเพราะเพื่อนไปอีกวันหนึ่ง
yeah
มาไม่มาให้ทัน
นี่นะคะแถวนี้เต็มไปหมดเลยไปเดินต่อเดินต่อเดินต่อ นี่อันนี้หาเองนะคะหาเอง
สอบผ่านแล้ว
นี่หาเองนะหาเองตุ้ยไม่ได้ช่วยนะ นี่หนึ่งดอก
เรารู้สึกด้อยค่าขึ้นมาทันที
ถึงเวลาหาไม่ได้ก็ตามตุ้ยอยู่ดี นี่นะคะดูสิ ดูสิมีไหมหาสิ มีไหมนะคะมีหนึ่งดอก ตรงนี้ เย้ โอ้ยตุ้ย4-5 ดอก
เหรอ
โอ้ย3 ดอกใหญ่
โอ้ใหญ่มากนี่ดอกหนึ่ง
ใหญ่มากนี่
นี่ดอกหนึ่ง
นี่นะคะแล้วนู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ขุดเลย ขุดเลยขุดเลย โอ้โห number one number one นี่คือเบอร์หนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันยังไม่บานออกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เหี่ยว
อย่างเงี้ยเนี้ยอย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งนะคะ สวยสดงดงามไป อ่ะตุ้ย ดูนี้สิ นี่นะคะกวาง นี่นะคะ มันคงจะอิ่มนะคะ
Maybe.
อ่ะ put in here เนี่ยมันกินไปบางส่วนแล้ว
นี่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 
ไหนว้าวว้าวว้าวโอเค dig it dig it
ไอ้ที่ yeah
it's okay. No, not good, not good, not good,
oh no oh not good
not good, that's not good, but you can eat it.
อ๋อเห็ดคกเห็ดถ่าน
It's yeah, good.
เห็ดถ่าน
Another kind of mushroom.
อันนี้เห็ดถ่านบ้านเราค่ะ
เห็ดถ่าน นี่ พี่ปู
เอ๊ะตรงนั้นนะเอ๊ะ
นี่เห็นแล้ว นี่ นี่โอ้ยปูนี่
ใช่ใช่
นี่นี่ด้วย
ใช่ตรงนี้
นี่
เกลื่อนเลยเนี่ยตรงนี้แหละ
นี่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  นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ นี่ ดอกสวยๆแบบนี้เลย
นี่อีก
นี่
ที่พี่เจอกลุ่มนี้แหละแล้วก็นู่นอีก
นี่นี่นี่ โอ้โอเคโอเค งัดเลยนะ
เอองัดเลย นี่อีก
โอ้
เพิ่งเจอพอมันเจอเป็นกลุ่มเห็นไหมครั้งเลย แล้วเดี๋ยวอีกป่าหนึ่งพี่จะพาไปหาเดี๋ยวพี่ยังจำไม่ได้มันต้องเข้าไปทางไหนก็ไม่รู้
นะคะ
ป่านี่
นี่
เออ
ดูกลุ่มเดียวนะ
ตรงนั้นอีก
กลุ่มเดียว ว้าว โอ้พี่ปู
ใช่งัดขึ้นมา ถ้าเจอแบบนี้ถ้าไม่เจอก็
เบาๆเบาๆเบาๆ
หาไปเรื่อยๆ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวกวางได้ยิน นี่นะคะ แล้วตรงขานี่นะ ตรงนั้นอีกนะ เดี๋ยวเราไปปู
เราไปกันนะคะเพิ่งจะหาเจอกลุ่มนี้แหละพี่ถึงได้เยอะ
อย่ายิ้มยังไหนอยู่ยิ้มหน่อยสิ นี่
หาเจอเพจหาเจอ
ยิ้มแล้ว
มาสรูมพี่ก็ดีใจแล้วที่พี่จำได้
นี่ พี่เจอแค่มันเป็นนูนๆเฉยๆเงี้ยเหรอ
ใช่ป่าเนี่ยมันจะเจอนูนแล้วถ้าอาทิตย์ ถัดไปประมาณสิ้นเดือนน่ะเจเจไม่ต้องเลยมันจะโผล่ขึ้นมาแง้มเลยล่ะพี่ถึงได้เป็นกระปะหลายกระมังเลยอ่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นอีกพี่
นี่
มันจะเป็นแบบนั้น โอเค
สวยมาก
เดี๋ยวพี่หาแถวนี้อีกสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่า
ไป ไปนี่
เวลาเจอแล้วก็มันจะเจอเยอะ
ดูพี่ปูนะคะ นี่
เนี่ยเห็นไหมเจอกลุ่มเดียวอ่ะ
กลุ่มเดียว เต็มกระมังแล้ว
เออ นี่อีกน่าจะใช่นะหรือไม่ใช่
ใช่ไหม เจอะยังหาไม่ค่อยเก่งนะคะ นูนนูนบางทีมันนูนจริงนูนหลอกนะ
ก็จะเป็นเห็ด
ยากนะคะ ต้องแบบผู้ช่ำชองบางคนเขาก็เก่งมากๆนะเจแบบหามา 3-4 ปี แต่ว่าบางปีก็ไม่ได้มานะ คือพวกนี้ต้องอาศัยความชำนาญมากๆนะเห็ดนี้ เพราะมันอยู่ใต้ดินนะ นอกจากจะรอเหมือนกับจะหมดฤดูมันจะโผล่มาบานเหมือนดอกไม้เลยนะ อย่างนั้นก็จะหาง่ายขึ้นนะ แต่สำหรับตอนนี้เรามาเหมือนกับกลางๆนะคะ กลางๆซีซั่นนะ มันก็จะ อยู่ใต้ดินยังอยู่ใต้ดินอยู่นะคะ ก็เราก็อาศัยดูที่ว่า มันนูนขึ้นมานะคะ ดินมันนูนขึ้นมาเท่านั้นเองบางทีนูนอะไรก็ไม่รู้ต้องงัดตลอดเลยนะงัดให้หมดนะคะ นี่ถ้ามันบานสวยๆก็จะเป็นแบบนี้โตเต็มที่นะคะ เห็นไหมขาวๆอันนี้ไม่แน่ใจใช่ไหมแต่สองอันนี้น่าจะใช่แน่ๆ เจอเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูสีขาว ขาใหญ่ๆเลย นี่ เห็ดมันปูสีขาวนะคะ ขาดูแน่นมาก นี่นะคะดู สองสาว ก้มก้มก้มเงยเงย ขูดเห็ดกันอยู่นะคะ นี่ เราเป็นมือสมัครเล่นนะ โอ้โห ขุดจนมันรูจนสร้างบ้านได้แล้ว นี่
ยังเอาไม่ได้อยู่เลยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนขามันเนี่ย
นี่ นี่
อ๋อเจอ แล้ว
big hole โอ้ย the big one นี่ใหญ่มากเฮ้ย ชื่นใจ
กู
นะ
อยู่ในหลืบพวกเราก็ยังจะเอากัน เดี๋ยว
Good job guys. Good luck.
รู้กันมาก
Yeah.
Yeah.
Ooh, wow, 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 wow.
โอ้สามสี่ดอก
No, no, this one.
Yeah. This yeah.
Oh.
This too.
Yeah. Wow. Look at that. Look at that. นี่นะคะ จัดไปสาวๆ ว้าว โอ้โห นี่นึกว่าหาทอง Look like
Wow.
ลึกมาก
dig a gold.
พี่มีราก
อุ้ย
哎呀，two.
มี
อุ้ย
เนี่ย
เย้
哎
หมอ
，yes.
ดูนะคะ
哎呦，
ดู
你去，
นี่ you see the root. โอ้ย
过来，
very hard.
我这边敲。
โอ้ sorry <laughs> I am so sorry.
โอเคไปกินเองดอก
เพราะมันมีราก มันมีรากนะคะ
ใช่มันมีรากไม้
ว้าว not bad.
Big one,
ไหน
big one.
Yeah, nice.
Okay.
นี่ thank you guys.
มีอีกนะ มี
นี่มานะคะเสียนตุยบอกอยู่ตรงนี้โอ้ ดอกใหญ่มาก Look at it baby that's big flower สวยเนาะสวยมาก ดอกเดียวก็ไปครึ่งกิโลแล้วไป นี่นะคะดูนี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง จัดไปค่ะจัดไป สวยเลยอย่างนี้ นี่ วันนี้สนุกวันนี้สนุก อ่ะเปลี่ยนใจกลับวันเสาร์แล้วไป
ไม่ทันก็เอานะคะ
เราทุกเขตแล้วตอนเนี้ย ตุ้ยบอกหาไปก่อนเดี๋ยวตุ้ยจะมาเก็บทีหลัง
ไม่ทัน
อ๋อมันหนักเอาไปเลยตุ้ย
พี่แยกไอ้ถุง
นี่ค่ะเจออีกแล้ว นี่นี่นี่ โอ้โหเห็นไหมข้างล่าง หูดอกเบลเลอร์เลย It's a big ไหนตุ้ย จี้จี้สวยอ๋อมันกินไปแล้วหน่อยนึง
โอ้ยอ่ะ มันกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
มันกินไปแล้วหน่อยนึง
เวลาหาพี่หาให้เห็ดครบ หาของตัวเองอะทำให้ได้เห็ด
โอ้ยนี่ไงอยู่ตรงขาเนี่ยมันกินแล้วมันทิ้งไปนี่เห็นไหมนี่นะคะกวางมันกินนะคะ นี่หอมมากแค่นี้ก็หอมแล้วนะ ใส่ให้หมด
เนาะ
เอาโชคนิดเดียวก็เอาโชคดีไง บายบาย หาต่อก็เจอเลยนะคะ สวยๆขาวๆเลยว้าว นี่ สองดอกนะ หอมฉุยฉุย นี่นะคะ โอ้โห หอมฉุยฉุยหักหน่อยนึง อันนี้ ดูโหอันนี้เอาออกยากมากเลยอะ อีกอันนึงออกยากอะ เพราะว่ามันติดใต้ต้นไม้ เอาได้แล้ว นี่ 4 ดอกนะคะกอใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วเรามาดูกันนะว่ามันจะได้ใช่หรือเปล่านะคะ นี่ โอ้โหใหญ่มาก ถ้าได้ก็คือดอกใหญ่นะคะ
ไหน ไหนไหนอยากดูหน้า
ว้าว <laughs> So big
ไหนไหนทำไมอ่ะทำหน้างั้นโอ้โห
อุ้ยตบก้นน้องหน่อย โอ้ยใหญ่มาก สวยมากแต่พอลงตะข่างปุ๊บดำเลยเนาะ
มีแปรงไงแปรงก็ผัดได้
นี่นะคะ
แปรงอยู่ข้างๆ
อันนี้แต่สวยอย่างนี้แต่ว่าเบอร์4เบอร์5แล้วใช่ไหมตุ้ย
ใช่เบอร์ 4
แต่กินเองอ่ะอร่อยนะคะแต่ถ้าขายจะไม่ค่อยได้ราคา แหม ไปอยู่กับน้องนะคะเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะขึ้นมาอีกนะคะเราก็กบๆไว้หน่อย
นั่นมัน นั่นน่ะข้างบนนั่นแหละอันนี้
มีอีกไหมตุ้ย เจไม่ได้หานะตุ้ยหา
คานมาดูสิคานนะ
นี่เหรอ
คานนะอ่าฮะ
โอ้ อุ้ย Family
ไหนไหนไหน big family พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ ว่า เอาวันนี้
dig ไม่กวาดให้หมด work เนี้ยกวาดให้หมด
ตุ้ยบอกว่าจะมีเยอะ
กวาดให้หมดมันจะมีเพิ่มอีก กวาดไปทางนู้น ตายก่อนวะ กวาดให้หมด
เนี่ย
ไม่ใช่
<gasps> โอ้ย
กวาดให้หมดบอกแล้วไหน
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว นี่แล้ว ไหนนี่
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยว
ไป ตุ้ยบอกอย่านะพี่อย่าให้ขาดนะ นี่ number one and big one yeah นี่ อันนี้ไม่เอาอันนี้เอา
เอาหมด
เอาหมดนะคะเพราะมันอยู่ในแผงเดียวกันนะเพราะเรามันเป็น family มันต้องออกมา
มันต้องเอากัน
พร้อมกันหมดนะคะ
อ่ะ ที่ขุดก็มีลืมเอาให้
อ่ะไม่ทันละไม่ทันละ มาเอาที่ขุดมา ถ้ามีที่ขุดแบบนี้จะดีกว่านะที่ทำสวนเรานั่นแหละ
ที่ขุดหอย
อ๋อนี่มันเละแล้วนี่
มันไม่
เอาไหมไม่เอานะ
เอาไม่เอา
อ๋อนี่ด้วยอ่ะ เละหมดเลยเอาไหม
ถ้าเล็กก็เอาไว้เนี่ยให้มันเป็นเชื้อ
นี่ นี่
ให้มันเป็นเชื้อต่อไป
ตายแล้วนะคะ
ให้มันเป็นเชื้อต่อไปแต่ก็ยังน้อยเราก็ได้เท่าไหร่นะ2 ดอก
2 ดอก number one เย้ ไป
โอเค
กบไว้นะคะฝัง นี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะคะป่านี้ถือว่าโอเคเลยก็เดินไม่ลำบากนะเดินเรื่อยๆแต่ว่าต้นไม้ตายก็จะเยอะหน่อยนะคะก็วันนี้ เมื่อวานเจหาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ 3-4 พาวนะคะแต่คนอื่นหาได้เยอะนะเจไม่ได้เป็นมือโปรมากนะคะวันนี้ก็กะจะหาให้ได้ประมาณ5 พาว พอนะคะก็ประมาณ2 กิโลครึ่งนะ5 พาวประมาณนี้นะคะก็หาไปเรื่อยๆนี่กวางมันกินทิ้งไว้นะคะ นี่โอ้มันดอกบานหมดแล้วไงมันก็เลยเห็นชัดถ้างั้นพี่ก็หาไม่เจอหรอกมันบานหมดแล้ว นี่นะคะเห็นไหม นี่กวางมันกินทิ้งไว้ อือหือขาใหญ่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินต่อให้ ดูนะคะ นี่ เราไปเดินไปเรื่อยๆก็ต้อง เรียกไปเรื่อยๆนะคะเรียกเพื่อนไปด้วย เสียดายอ่ะแต่ดูกวางกินไปหมดแล้ว แต่ก็ยังดี นี่นะ โอ้โห น้องขาใหญ่ เดี๋ยวตามมาตามมา
ตามไปไหนตามไปไหน
ค่อยๆคานมา ค่อยๆคานมา
ตามไปไหน
นี่นะคะ
อะไรอ่ะ นอนกอดอะไรอ่ะ
ขนมปังหน้าแตก
ไหน
นี่
อ้า
ติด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  อันนี้ก็ใช่นะหน้าแตก
อันไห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 น
นี่นะคะเห็นไหมเหมือนขนมปังนะเนี่ยเป็นรอยแบบนี้
แตกยังไงแตกยังไง แตกอย่างนี้ใช่ไหม
แกะออกมา
แกะดูซิมันมีไหม
นี
ไหนไห่น นะ
นี่ เคาะน้องหน่อย เอาเชื้อลงไปเอาเชื้อลงไป เอาเชื้อลงไปนี่
เขา
เสียงดึงนี่ดีมากว่า
บอกว่า ยิ้ม ยิ้มก่อนอ่านตะวันก่อนเปิดใช่ไหมอันนี้ก็ยิ้มก่อนค่อยเปิด
นี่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 
ไหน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 ประกันไปไหนเนี่ย
นี่นี่
ไหน
นี่นี่ จ้าเอ๋ เนี่ยใครเจออีกไหมคะมีเจออีกไหมมีเจอหน้าแตกไหมขนมปังขนมปังหน้าแตก
ช่วยพี่เจเจหน่อย
ไหนดูซิมีอีกไหม มีบางคนบอกนะเดินผ่านมาแล้วเดินผ่านมาแล้วจะอ๋อหนูไม่เห็นไม่เห็นจริง
ไหนไหนไหนดูสิ
นี่นะคะ วันนี้สนุกมากค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อ เนี่ยมาแล้วนี่เราเดินตามรอยขี้กวางอุ้ยดอกใหญ่มากอ่ะ
เออ เนี่ยเห็นไหมเหลือเศษเออเก็บเศษให้มัน เราจะไปเอาของมันเลย ให้มัน
เป็นคนดีขึ้นมาเนี่ยเอาดอกใหญ่ก็ให้เขาไว้สิ
เออไม่ได้อ่ะกวางเอ้ยมากินนะลูก
นี่ทำเป็นใจดีนะไม่ใช่นะมันเหลือแล้วดอก
ไม่ใช่เอาเก็บไว้ให้มันหมดตอนแรกจะเอาหมด ทีนี้เห็นบุญคุณกวางก็เลย เออ
โหเหลือกวางก็เหลือดอกใหญ่ไว้นะว่าจะมากินพรุ่งนี้สักหน่อย กวางบอกไม่ทันแล้วไม่ได้แล้ว นี่พี่ปูแงะทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
เออมนุษย์เอาไปกินละวางบอกมนุษย์เอาไปกิน
นี่ของพี่ปูนะหอมหอมฉุยเลยเนาะ
เออถึงได้หยุดไง เดินมาว่า
นี่หอมมากเลยนะคะ
หาเอ้ยไม่มีเลยเขายังพูดอยู่หาเอ้ยไม่มีเลย
นี่
เจอกวาง
นี่ร่องรอยกวางขุดตรงนี้พี่ขุดหมดแล้วใช่ไหมคะ
ขุดอีกที่เจเจบางทีมันก็เจอ
อ๋อพี่คงไม่รอดฝีมือพี่แล้วล่ะ
ใครจะรู้ละเจเจ ดวงมีอย่างไอ้ตุ้ยมันยังมี ดวงทางด้านนั้นเลย
เจอแต่ขามันเนี่ยนะเนี่ย <laughs> ขามันหน่อยเอาก็เอาวะเก็บไปแล้วเสียใจด้วยนะกวาง
พี่ดูอ่ะ
เอาข้างหลังนี่อะไร
โอ้โห
ว้าว number one number one
number one number one
ว้าว number one
นี่ไงข้างหลังเขาขุดกิน
ไหนพี่ขอดูหน่อยนี่คือ number one คือแพรอุ้ยจะ1หรือ2แล้วเนี่ยแต่ว่าสวยมากนะคะ
โอ้มันใหญ่มากเลย
ใหญ่อุ้ยหนักมาก it's heavy super heavy นี่
Yes.
เอามือไม่ใส่อีกแล้ว
มือ ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ด้วยแต่ตั้งให้ตุ้ยขุดเอาตุ้ยขุดหน่อย
ตรงขาวๆ เผื่อมันเกิด พี่เกว่ากี่ดอก
ดอกนึงเหรอ
พี่เกว่าตรงนี้กี่ดอก
1 2 3
เนี่ยมันเป็นฝอยๆขาวๆขึ้น
ผมต้องขุดลึกจริงๆอ่ะบางอันลึก
ลึกเลย บางอันลึกบางอันมันไม่มันโผล่ขึ้นมามันบานแล้วมันก็นี่
พี่เห็นเห็ดอะไรกันบ้าง
โอ้เห็ดไอ ที่พี่ปูเก็บให้หนู
เห็ดอื่นนะคะ นี่ตัวนี้มี2 ดอก
หมดมีสองดอกเอง
แล้วก็มี ตุ้ยตัวนี้ด้วยนะใหญ่ๆที่ตุ้ยเจอนี่ นี่ ใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆใหญ่ๆกันไปเลย
เก็บเข่าเก็บไอ้เข่าไอ้ที่ เนี่ย
โอ้ยสวยงามดิกเลยจัดไป โอ้ นี่
ตรงนี้ได้สามดอ่
นี
ก
สวยงาม
อาสู้ไหม
สวยไป ตอนแรกนึกว่าดอกนี้ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าดอกนี้เป็นเห็ดไอ้นั่นอะ เห็ดที่เราไม่กินอะ อีกนิดเดียวมันก็จะมาเอาของเราไปกินแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม โอ้โห อย่านะอย่านะฉันเห็นแล้วอย่านะอย่านะนี่กามแอเรียไปแล้วนะ
โอ้ย
ตุ้ยบอกพี่เอาไปโหลด นี่ดูนะคะ
ต่อให้หนูเจอหนูก็บอกพี่กุด
ก็ถูกอยู่ดีแหละฉันจะห่วงทำไม
เออ
นี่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 
ต่อให้หนูเจอหนูก็
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ตบตบตบก้นน้อง You have you find some กวางยังเดินมาไม่ถึง
ดอกใหญ่มาก
matsutake ใหญ่เท่าหน้าเลยใหญ่จริงอันนี้
ใหญ่จริงใหญ่จัง
หุย3 ดอกก็พอแล้วอ่ะ
ใช่
นี่3 ดอกนะคะครึ่งกิโลกิโลเป็นกิโลไม่ก็เป็นกิโลไปแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่เป็นกิโล
นี่นะคะถ้าเมืองไทยก็เป็นพัน 2,000แล้วค่ะแค่นี้ นี่ ตบเอาทรายออกหน่อยนะคะดินออกหน่อย มันเดี๋ยวมันจะหนักนะคะเวลาเราถือ เหนื่อยแล้วแค่นี้ ใจ สวยงามมากค่ะเดี๋ยวเราไปต่อ นี่
เรามาตรงนี้เราก็เขี่ยมันก็ไม่มี
นี่
เขี่ย
นี่อู้3 ดอกจุกจุก3พี่น้อง
เจอพี่ไม่ไปแย่งนะ
3ใบเถานี่ไง นี่ นี่โอ้ย ศึกการแย่งเห็ดกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่ สวยงามดูรอบนี้เจเอาถุงมาใส่นะคะมันจะได้ไม่ได้กลิ่นเห็ดนะเพราะว่าบางทีกลิ่นทำไมมันหอมจังเลยตรงนี้ที่ไหนได้กลิ่นเห็ดที่เราถือมาด้วยนะคะ นี่นะคะดู this one แย่ นี่นะคะ ดูนะคะ1 2 3 4เยอะมาก นี่ นี่นะคะ สวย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 อันนี้ดอกบานหน่อยแต่ก็โอเค นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้ไหมอ๋อตรงนี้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 นะคะนี่ นี่ ดูนะคะ ดูซิมีอีกไหม มี มันมากค่ะ มันมาก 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 ดูนะคะ มีอีกไหม ตรงนี้น่าจะเป็นรอยกวางกินไปนะคะ นี่นี่ ไปเลย กลุ่มเดียว กลุ่มเดียวนะคะ สวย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  อ๋ออันนี้ตายแล้ว เดี๋ยวให้กวางไปนะคะ นี่ เห็นไหม สวยๆเลย
เป็นไงนั่นแต่ดอกมันแข็ง
ไหนดูพี่ชัวหน่อยพี่โบ โอ้โห
ขามัน เล็กขามันเล็กแล้ว
เหรอ
ไปตัดเอาแต่ดอก
นี่นะผลงานของวันนี้
ต้องไปเอาแว่นตามานี่พี่มองไม่ค่อย
ดูนะคะ ดูดอกนี้
มองใกล้ๆไม่เห็น
ใหญ่มาก นี่คือวันที่2นะคะ วันที่2ของเรา เย้ นี่ วันนี้เราทำแกงเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ ดูหม้อนี้คุณสมบัติล้นหลาม
เกือบหมื่นนะคะหม้อนี้
นี่จุกๆเลยนะคะ อากาศหนาวๆต้องอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดู เดือดผุบพับผุบพับผุบพับเลยมัตสึทาเกะ มาค่ะ ต้มยำ แซ่บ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  อร่อยไหมมาวิน
Mm,
อร่อยมากนะคะ นี่
มาวินบอกว่าดีกว่ากินน้ำเปล่า
<laughs> มาสึทาเกะซุปนะคะ
It's better more drink water.
ว่า
Drink water.
Yeah, it's better more drink water. This soup.
Oh, this is better than drink.
Yeah.